ทีมของคุณพ่าย
Man down.
แพ้
Man down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
Double kill. Special point.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
Headshot. Multi-kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
Headshot.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down. I'm on my way.
Headshot.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Enemy down.
Headshot.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ